โคชแน่สวัสดีครับ มามื้อนี้พี่น้องสิเฮ็ดเมนูอีสานแบบอ่านี่เลยในโรงเราเลยครับพี่พี่น้องผัดจังโก้ครับนี่ผัดจังโก้เสือร้องไห้ด้วยครับเด้อพี่ส่วนผสมครับก็จะมี น้ำมันหอย เอ่อน้ำตาลผงชูรสน้ำปลา อันนี้ก็จะมีพริกไทย กระเทียมตะไคร้ ใบโหระพา ใบมะกรูด ขี้เพี้ย น้ำดี หอมแดงซอยพริกซอยและก็กระชายครับ นี่เลย มาพี่น้อง มาเฮ็ดกันพี่น้องบัดนี้ เดบอมเดบอมนี่ไปแล้วครับแต่แต่ส่วนหลายคนสิไปโขกนะครับผมสิบ่โขกผมสิผมอยากผมอยากมักหั่นเป็นจังซี่ครับ เอารวมๆกันได้พร้อมกันผัดพร้อมกันเลยครับ ตะไคร้ หอมแดง กระเทียม ครับ นี่เลย แล้วก็กระชายครับผัดพร้อมกันเลย ผัดให้หอมนะครับ พอผัดได้ที่แล้วก็เอาเนื้อ เอ่อเนื้ออะไรก็ได้ครับเป็นเนื้อเสือร้องไห้เนื้ออะไรก็ได้ส่วนอะไรของของวัวครับเอาลงไปผัดเลย ผัดอย่าให้สุกมากนะครับผัดพอให้แบบว่า ถ้าสุกมากมันจะเหนียว อันนี้ผมจะหั่นแบบลูกเต๋านะครับ ผัดนิดหน่อย ผัดพอแบบพอสะดุ้งพอสะดุ้งครับ แล้วก็ เอา ขี้เพี้ยลงไปเลยครับ ไม่ต้องใส่น้ำซุปนะครับขี้เพี้ยวัว นี่เลยครับ เอาลงไป แล้วก็ อันนี้จะเป็นน้ำดีดีบัวนะครับ เพิ่มความขม นะแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้สักพักนะครับ ให้เขาสลดสักนิดหน่อย แล้วค่อยปรุงอย่างอื่นหอม พอเดือดปุ๊บใส่ผงชูรสไปเลยครับ น้ำปลาสองช้อนโต๊ะ หอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลเล็กน้อย พริก ผัดทีเดียวเลยครับ พริกไทย พริกไทยสดแล้วก็ ใบมะกรูดครับ ตามสไตล์เลยครับพี่น้อง ผัดสูตรใครสูตรมันครับ อันนี้ไม่มีไม่มีข้อกำหนดว่าจะทำยังไงก่อนนะครับ ถ้าใครชอบโขกตะไคร้ใบมะกรูดก็ได้เลยครับ หอม ผัดจังโก้ สุดท้ายแล้วค่อยใส่ใบโหระพานะครับ และสุดท้ายครับใส่ใบโหระพาลงไปเลย เป็นอันเสร็จพิธีครับ จะกินข้าวสวยร้อนหรือว่า หรือกินข้าวเหนียวหรือเอาเป็นกับแกล้มก็อร่อยครับ นี่เลย โอเคอ่าเสร็จแล้วครับผัดจังโก้ แบบอีสาน บ้านเฮา เรียบร้อยครับโอ้น่ากินมากผัดจังโก้เสือร้องไห้ ไป มาพี่น้องหลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่จัดจานมาเพีย อืมเดี๋ยวตักแบ่งใจกันครับพี่น้อง เห็ดใบเพื่อ เพื่อพี่เพื่อน้องนำ เพื่อเอื้อย เพื่อทุกๆคน น่ากินมาก ลูกเลลี่ยัมมี่ มา พอแล้วนะพี่น้องเนาะมา ชุบพอตักใหม่ มาเด้อครับเด้อทั้งไก่ทั้งไก่ <coughs> ทั่วโลกเลยครับทั้งสปปลาวกัมพูชาเวียดนามอินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์ฟิลิปปินส์ My friend from around the world come to join with me mm fit already Xin chào anh em Việt Nam Để ăn cơm với nhau มา พี่น้องมากินน้ำกันเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว ผัดจังโก้นี่แหละเป็นกับแก้ม กินเล่นกินยังก็ได้ครับ อันนี้มีมีเฉพาะหนองคายแถบแถบริมโขงนะครับเด้อบึงกาฬนครพนมนังเสียครับแถวอุดรนังเสียครับ อืม อืม แซ่บหลาย เป็นยังเขาซื้อจังโกนบ้างครับพี่น้อง อ่าคนที่เห็ดอยู่ในวงเหล่า เขาเห็ดกันก็ตั้งชื่อเขาเองกันเองครับพี่น้อง อืม อืม อร่อยมาก อืม อืม อันนี้ กับแกล้ม มันก็ต้องมี มา <laughs> เดินอัวเสียวไว้เงา อ๋อ อันนี้เป็นโชจูด้วยครับเด้อ สบายๆสำหรับผม พริกไทยจุกๆอืม อืม บ่เผ็ด อืม อืม พริกไทยอร่อยเข้ากันไหมพี่น้อง หอมลองเห็นเบิ่งนะครับเด้อใครไม่มีเพี้ยเอาใส่ดีแทนก็ได้ครับ อร่อย เมนูอาหารเขาทำไม่ตายตัวครับ แซ่บมาก คำใหญ่ๆ อืม เนื้อผัดเอาผัดมาผัดทีหลังก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะหยาบ อืม ของผมกำลังพอดี กำลังแซ่บพี่น้อง อืม เนื้อวัวเอาส่วนไหนของร่างของวัวก็ได้ครับมาผัด อืม อืม ยอด อืม อ่ามีแห้ง อืม อืม ละมุนลิ้นมาก อืม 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 มา เออ โอ้ยมีแห้ง พี่น้องเอ้ย แซ่บคักแซ่บแน่ ลองเห็ดด้วยครับลองสูตรนี้ไปเห็ดกินนะครับ แช่สูตรนี้เอาไว้นะครับพี่น้องนะต้องแช่เอาไว้ กับแช่ไว้เผื่อมันหลบมา อ่าบ่ใครมีใครเห็ดใครเห็ดกินครับ แช่ไว้เผื่อมีคนอยากเห็ดนะครับพี่น้อง แซ่บจริงๆแล้ว กินกับแก้ม กินกับข้าวกินข้าวสวยกับข้าวเหนียวก็อร่อย อืม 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 เหตุผลที่ผมกินกินมักกินดิบแบบพี่น้อง มันกินง่ายกว่ากัน ขั้นเห็ดสุกเนี่ยขนาดผมผัดบบดนนี่บนานนี่ครับพี่น้อง มันยังหยาบละ อืม อืม บุกถ่ายแล้วพี่น้อง อืม <laughs> มา สุดท้ายให้สุดพี่น้อง เหลือเข้า อืม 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 เสิร์ชก่อน อืมจับไปดีพี่น้องอ่ะ วันนี้ผมกับพ่อสมีนะครับเด้อพี่น้องเด้อมันหนาไปหามื้อเด็ดๆแซ่บๆมากินให้เบิ่งนะครับหรืออาจจะหาเมนูอ่าใหม่ๆแปลกๆใหม่ๆมาเห็นให้เบิ่งใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ <laughs>